สวัสดีค่ะ จอยนะคะ เกศวราภรณ์แนมน้อยนะคะอ่าก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้แนะนำนะคะ โค้ชภูกิจและโค้ชยดานะคะ และ อดีตนะคะของจอยนะคะ มีอาชีพนะคะเป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะ ก็สร้างรายได้นะค่อนข้างที่จะเยอะระดับหนึ่งและประสบความสำเร็จนะคะ ทางบนโลกออนไลน์นะคะ ก็ระดับหนึ่งนะคะ และวันนี้นะคะทำไมถึงตัดสินใจนะคะ มาทำธุรกิจนะคะ LionMall นะคะ ซึ่งแน่นอนมากๆเลยค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะในรูปแบบออนไลน์ที่จอยได้ทำนะคะ แล้วก็สร้างมานะคะ เราจะเจอปัญหานะคะในส่วนหนึ่งนะคะก็คือสินค้านะคะไม่พอขายนะคะ และที่สำคัญหลักๆเลยนะคะ ธุรกิจที่จอยทำอยู่นะคะโลกออนไลน์คือเราทำเป็นธุรกิจครอบครัว ซึ่งต้องสต็อกของค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ และลงทุนนะคะเป็นหลักหลายแสนบาทนะคะ และทำไมนะคะ วันนี้จอยมาบอกเหตุผลว่าต้องมาจับมือหรือต้องมาทำธุรกิจนะคะ LionMall เป็นเพราะอะไรจอยมองถึงวิสัยทัศน์นะคะของท่านประธานนะคะ ท่านมนัสนะคะไลออนนะคะ และจอยยังมองเห็นนะคะถึงความพร้อมนะคะของบริษัทนะคะ ซึ่งนะคะมีโรงงานผลิตสินค้านะคะ เป็นของตัวเองนะคะ และมีระบบขนส่งนะคะ เป็นบริษัทของตัวเองอีกด้วย และที่สำคัญมากกว่านั้นนะคะ มีห้องแลบนะคะ วิจัยนะคะเป็นของตัวเองอีกต่างหากซึ่งนะคะสามอย่างนี้นะคะ ซึ่งบอกได้ชัดมากเลยค่ะ ว่ามั่นคงแค่ไหนนะคะ และที่สำคัญหลักๆนะคะ การสต็อกของเราไม่ต้องสต็อกถึงหลักหลายแสนบาทเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งนี้เป็นสำคัญมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาอาชีพไหนนะคะ ก็สามารถที่จะร่วมจับมือนะคะทำงานกับบริษัท LionMall ได้เลยนะคะ และทำไมวันนี้นะคะ จอยถึงตัดสินใจนะคะ ร่วมจับมือนะคะกับ PDx Online นะคะ แน่นอนอยู่แล้วค่ะ ซึ่งผู้นำของเรานะคะ มีทั้งระบบนะคะ และ ไม่ใช่แค่ระบบอย่างเดียวนะคะ ท่านทั้งสองนะคะ เป็นมืออาชีพนะคะที่บริหารทีมงานนะคะ ได้เติบโตอย่างรวดเร็วนะคะ ซึ่งจอยเนี่ยมองดูนะคะทีม พี ดี เอ็กซ์ นะคะ มาเกือบ สาม ปีนะคะ ทางทีม พี ดี เอ็กซ์ เติบโตมากๆเลยค่ะ ซึ่งอันนี้จอยมั่นใจได้อย่างแน่นอนเลยนะคะว่าเราจะเติบโตนะคะ ภายใต้ในบริษัทนะคะ LionMall นะคะ และเราจะร่วมกันจับมือนะคะกับทีมนะคะ PDx นะคะ ที่มีทั้งระบบและก็มีเครื่องมือนะคะ ซึ่งเป็นมืออาชีพมากๆ และยังไม่เท่านั้นนะคะ จอยนะคะ ตั้งเป้าหมายในกับธุรกิจในปีนี้นะคะ จะสร้างรายได้นะคะและรับรายได้ที่บริษัท LionMall นะคะต่อเดือนไม่ต่ำกว่า ห้าแสน บาทนะคะและจะพิชิตนะคะรถเบนซ์นะคะที่บริษัทตั้งโปรโมชั่นให้นะที่เหลือ สิบเก้า คันนี้จะเป็นหนึ่งในนั้นนะคะของจอยอย่างแน่นอนค่ะและนะคะจอยอยากจะเชิญชวนนะคะทุกๆท่านและทุกๆคนและทุกๆอาชีพนะคะไม่ว่าจะอยู่อาชีพไหนอาชีพอะไรแล้วก็งานประจำหรือว่างานอิสระนะคะสามารถเข้ามาร่วมจับมือทำงานนะคะกับบริษัท LionMall และใช้ระบบในทีมงาน พี ดี เอ็กซ์ เราจะสำเร็จไปด้วยกันขอบคุณค่ะ